โอ้ปลามันคือ
โอ้
พ่อค้าปลานี่เขาเจ้าเอิ้นนายฮ้อยคือกันอยู่เฮ้ย
สี่ สี่
ครับพี่น้อง
สี่พอดี
สิบสี่
โอ้ยบ่ฮอด
สิบสามแปด
ที่สามโลแปด
แม่นบ่เฮ้ย
แม่น เดี๋ยวพอสิบสี่
ขีดหนึ่งมันสองขีด
ขีดหนึ่งไปสองขีดนะจริง
โอ้จักอยู่
สิบสี่อยู่ดีบ่
มันมัน ตัวนี้เก้านี่
เก่าโลสองตัวนี้
บ่ฮอด
ครั้งมันก็สิลดแน่แล้วครั้ง
เบิ่งครับตัวนี้
เก้า
อืม
ขี้ออกเบิดแล้วตัวนี้
เก้าคือเก้าแปด
แปด
เหลือแปดโลเท่าไหร่นี่แปดโลครึ่ง
แปดแปดโลแปดโลแปด
แปดโลสี่
บอกไปสิลงลายแท้
บ่ น้ำสองขีดหนึ่งนะ
อืมสองขีด
แปดโลสี่
มันก็ลงแห้งแต่ว่า
อืม
ผู้สั่งมาขึ้นเก้ากิโลไง
แน่
คายน้ำออกแล้ว
พอมือนี่เบิด
<chuckles>
มันขี่ออกเบิด
เอาไว้มาใส่นี่เฮา
เก้ากิโล
แกนะเอา
แปดกิโลแปด
เอาตัวเอาตัวใหญ่ใส่ก่อนไปยังไง
โอ้ยลุบลุบ ลุบลุบตัวนี้เดี๋ยวแกเสียก่อน
แน่ลงเนี่ยจักเท่าไรก็
สิบสี่โล
อันนี้สิบสี่ กับเก้าโลแปด เฮ้ยเก้าโล
แปดแปดโลแปด
เฮ้ยแปดโล
โอ้ไปว่าเสียไปนะแก่ยากเลย โอ้ลงลงไปสองขีด
แปดโลแปดดิ
เออแม่นบ่วะ
โอ้ยแปดโลสี่ <chuckles> สั่งมาเองตัว
บอกไป มันเป็นสองขีดได้จริง ขีดหนึ่งตัวเป็นสองขีด
ตัวใหญ่เท่าไหร่ก็
สิบสี่
สิบสามโลแปด
เอาไปสิบสี่
เอาสั่งไม่อีกขันบ่ขัก เอาเอาเนี่ย มันก็ถือได้นี่
เท่าไหร่นี่นะ
แปดโลสอง เอาเก่ามันนะ
บอกไป แปดโลสี่
ฮะ
แปดโลสี่
มันเป็นสองขีด
เออเออเออเอาเอาสองขีดกับสองขีด แปดโลสี่เอาบ่แก้บ่เสือกนะ เสือกมันเจ้านะ
เอาไปโหลด
ฮะ
เอาไปเลย โอ้ค้างค้างไว้เนี่ยนั่งกำลังลงเลย
แปด โลสี่ เป็นยัง สิบสามโลหก
บอกไปสิบสามโลแปด
เมื่อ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  หนึ่งสองสามคือคือสามขีดเลย
มันน่าเป็นสองขีด
เข้าใจอันนี้
อืม
บอกไป
ก็สามก็เป็นหกเบิ่ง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 จริง นะ แม่นนะวะ
มันอยู่ขีดที่ ขีดสุดท้ายนะ
หกนะ
ว่าติดแต่ขี้ดินน้ำแข็ง
ไปแล้ว
สั่งใส่รถมันยังอยู่ อยู่นี่เนาะ เอา
ไม่ยัง แก้นักว่าสนะ เขาเขาเนาะกดเลย
ว่าที่ต้นว่าซิงคือแข็งแท้เจ้าคือบ่บอกมันจับเบิ่งซั้น
เออสิ่งเพิ่นมันอ่อนหมดนี่
สำคัญนั่นแหละ
ยึดเขาอยู่บ่
<laughs> อืม
โอ้ยปานงัวปานควาย
อื้อ นายฮ้อยป่าเด้อครับบัดนี้ พ่อใหญ่เพิ่นก็ <chuckles>
เงินบ่พอหรอกมีเงิน
มีเงินอยู่หมื่นหนึ่งบ่
เบิ่ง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 ก่อนนะ ใส่น้ำไม่ใส่หำ
นี่หลัง